เคยนั่งมองดูเอ่อน้ำพุ แล้วก็สงสัยไหมคะ ว่าทำไมสายน้ำมันต้องพุ่งโค้งๆ สวยๆ แบบนั้น หรือเวลาเราเตะบอลโยนของขึ้นฟ้าเนี่ยทำไมมันไม่พุ่งตรงๆ ไปเลยล่ะ มันต้องโค้งๆ ลงพื้นตลอดเลย
นั่นน่ะสิครับ
รู้ไหมคะว่าไอ้รูปทรงโค้งๆ ที่เราเห็นบ่อยๆ เนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องเลขที่เราจะมาคุยกันวันนี้เลยค่ะ คือสมการกำลังสองกับพาราโบลา
ใช่เลยครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนอะทั้งจากเอกสารเอ่อ M A T หกสิบ ร้อย แล้วก็เรื่องสมการกำลังสองและพาราโบลาเบื้องต้นเนี่ย วันนี้เราจะมาดูกันแบบสบายๆนะครับว่าไอ้สมการหน้าตาเหมือนโค้ดลับ ax square plus bx plus c equal to zero เนี่ย เออ มันไปสร้างเส้นโค้งพาราโบลาได้ยังไง แล้วที่เราเรียนเรียนกันเนี่ย เอ๊ะ มันมีประโยชน์อะไรในชีวิตจริงเราบ้างหรือเปล่า
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาค่อยๆ แกะเรื่องนี้กันให้เห็นภาพชัดๆ แบบเข้าใจง่าย ๆ เลยดีกว่าค่ะ เอาตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ ไอ้เจ้าสมการกำลังสองเนี่ยค่ะ มันต่างจากสมการธรรมดาธรรมดายังไงนะคะ เห็นมีเอ่อ x ยกกำลังสองด้วย
ถูกต้องเลยครับ จุดสำคัญคือ x กำลังสองนี่แหละครับ สมการกำลังสองเนี่ยจริง ๆ มันก็คือสมการพหุนามแบบหนึ่งที่เอ่อกำลังสูงสุดของตัวแปร x นะครับ คือ สอง หน้าตามาตรฐานก็จะเป็น ax square plus bx plus c equals zeroแต่มีข้อแม้นะครับ
ข้อแม้ อะไรเหรอคะ
คือตัว a นะครับ ตัวแรกที่อยู่หน้า x square เนี่ยห้ามเป็นศูนย์เด็ดขาดเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ
เพราะถ้า a เป็นศูนย์ปุ๊บ ไอ้พจน์ x square มันก็หายไปเลยใช่ไหมครับ มันก็จะเหลือแค่ bx plus c equals zeroซึ่งอันนั้นมันเป็นสมการเส้นตรง กราฟก็ตรงๆเลย แต่พอมี x square เข้ามาปั๊บ กราฟมันจะไม่อยู่ตรงๆละ มันจึงงอ กลายเป็นเส้นโค้งที่เราเรียกมันว่าพาราโบลาครับ
พาราโบลา อ๋อ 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 นึกออกเลยค่ะ เป็นรูปโค้งๆ เหมือนแบบตัว U ใช่ไหมคะ เหมือนถ้วย เหมือนชามอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่แบบนั้นเลยครับ กราฟของสมการง่ายๆ อย่าง y เท่ากับ x square เนี่ย ก็จะเป็นพาราโบลาหงาย รูปตัว u เลยครับ มีจุดต่ำสุด หรือที่เราเรียกว่าจุดยอด vertex เนี่ย อยู่ที่จุด ศูนย์ ศูนย์ พอดี
อือหือ
แต่ว่านะครับ ถ้าตัว a ที่อยู่หน้า x square ในสมการ y เท่ากับ ax square plus bx plus c เนี่ย มันดันติดลบขึ้นมา อย่างเช่น y เท่ากับลบ x square กราฟมันก็จะกลับหัวเลยครับ คว่ำลงกลายเป็นเหมือนเอ่อระฆังคว่ำแทน
อ๋อ คว่ำลง
ใช่ครับ แล้วจุดยอดมันก็จะเปลี่ยนจากจุดต่ำสุด กลายเป็นจุดสูงสุดแทน
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่า A เป็นตัวบอกว่าจะหงายหรือคว่ำแล้วแล้วไอ้ที่เราต้องมานั่งแก้สมการหากันว่า x เท่ากับเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยค่ะ มันคือการหาอะไรบนกราฟพาราโบลาเหรอคะ
อ่า อันนี้น่าสนใจครับ การแก้สมการ ax square plus bx plus c เท่ากับ ศูนย์ หรือที่เรียกว่าการหารากนะครับ จริง ๆ แล้วในทางกราฟ มันก็คือการหาว่าไอ้เส้นโค้งพาราโบลาของเราเนี่ย มันไปตัดหรือไปแตะกับแกน x หรือแกนนอนที่จุดไหนบ้างนั่นเองนะครับ
อ๋อ อ๋อ จุดตัดแกน x นี่เอง
ใช่ครับ เพราะว่าตรงจุดที่กราฟตัดแกน x เนี่ย ค่า y มันจะเป็นศูนย์พอดีเป๊ะเลยไงครับ อย่างสมมติสมการ x square ลบหนึ่งเท่ากับ ศูนย์ ถ้าเราแก้สมการนี้จะได้คำตอบคือ x เท่ากับ หนึ่ง กับ x เท่ากับลบหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งสองค่านี้ก็คือตำแหน่งบนแกน x ที่กราฟ y เท่ากับ x square ลบหนึ่งมันวิ่งไปตัดพอดีเลยครับ
โห กระจ่างเลยค่ะ แล้ว แล้วเราจะหาไอ้จุดตัดพวกนี้ยังไงได้บ้างคะ มีวิธีง่ายๆไหมคะ
มีหลายวิธีครับ วิธีแรกที่อาจจะเคยเรียนกันมาก็คือ การแยกตัวประกอบหรือ factoring
อืม แยกตัวประกอบ
ใช่ครับ อย่างเช่น x square plus two x plus one equals zero เนี่ย เรามองมองดู เอ๊ะ มันจัดรูปใหม่ได้นี่นา เป็น x plus oneคูณกับ x plus oneหรือ x plus one squared equals zeroพอจัดรูปนี้ได้ปุ๊บ ก็เห็นชัดเลยว่า x ต้องเป็นลบหนึ่งเท่านั้น ถึงจะทำให้สมการเป็นศูนย์ได้
อ๋อ ค่ะ
แต่วิธีนี้มันก็เอ่ออาจจะใช้ไม่ได้กับทุกสมการนะครับ บางทีมันก็แยกยากหรือมองไม่ออกว่าจะแยกยังไง
แล้วถ้าเกิดแยกไม่ออกจริงๆล่ะคะทำไงดี มีทางอื่นไหมคะ
มีครับไม่ต้องห่วงเลย เรามีเครื่องมือขั้นเทพอยู่ครับ เรียกว่าสูตรสำเร็จหรือ quadratic formula
สูตรสำเร็จ
ใช่ครับ แค่เราจำสูตรนี้ได้ x equals negative b plus or minus square root of b squared four a c over two a เนี่ย ถึงหน้าตามันจะดูเอ่อซับซ้อนนิดหน่อยนะครับ <laughs>
ค่ะ ดูน่ากลัวนิดๆนะคะ <laughs>
แต่ไม่ต้องกลัวครับ แค่เรารู้ค่า a b c จากสมการ ax square plus bx plus c เท่ากับ ศูนย์ ของเรา เอามาแทนค่าในสูตรนี้ กดเครื่องคิดเลขแป๊บเดียวก็ได้คำตอบ หรือรากของสมการออกมาเลย ไม่ว่าสมการมันจะแยกตัวประกอบยากแค่ไหน สูตรนี้เอาอยู่ครับ เหมือนเป็นกุญแจ master key เลย
โห มีสูตรโกงด้วย แบบนี้ค่อยอุ่นใจหน่อยค่ะ <laughs> ว่าแต่เรียนเรื่องพวกนี้ไปเนี่ย นอกจากใช้ตอนสอบแล้ว ในชีวิตจริง ๆ ของเราเนี่ยมันเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างคะฟังดูมันเป็นคณิตศาสตร์มาก ๆ เลยค่ะ
โอ้โห ใช้เยอะกว่าที่คิดมาก ๆ ครับ อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกเลย เรื่องวิถีโค้งต่างๆ เนี่ย เวลาเราโยนของขว้างบอล หรือแม้แต่นักกีฬากระโดดไกล พุ่งแหลน วิถีที่มันเคลื่อนที่ไปในอากาศเนี่ย มันเป็นรูปพาราโบลาเลยนะครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับ พวกวิศวกรสถาปนิกก็ใช้หลักการนี้ในการออกแบบเยอะแยะเลยครับ อย่างเช่น ออกแบบสะพานโค้งสวยๆ ให้มันรับน้ำหนักได้ดี หรือแม้แต่รูปทรงของจานดาวเทียมที่เราเห็นกันบ่อยๆ
จานดาวเทียมเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ที่มันต้องโค้งเป็นรูปพาราโบลาเนี่ย เพราะมันมีคุณสมบัติพิเศษคือ ไม่ว่าสัญญาณวิทยุหรือคลื่นต่างๆ ที่วิ่งเข้ามาตรงๆ ขนานกันเนี่ย พอสะท้อนกับผิวโค้งของจาน มันจะพุ่งไปรวมกันที่จุดจุดเดียวพอดี ที่เรียกว่าจุดโฟกัส
อ๋อ อ๋อ
นั่นแหละครับทำให้ตัวรับสัญญาณที่วางไว้ตรงจุดโฟกัสเนี่ย รับสัญญาณได้เข้มแรงชัดแจ๋วเลย
เฮ้ย เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย สุดยอด ไม่เคยคิดเลยว่ารูปทรงจานมันเกี่ยวกับเลขด้วย
ยังมีอีกนะครับ ในทางธุรกิจเนี่ยเขาก็ใช้สมการกำลังสองหรือกราฟพาราโบลามาช่วยวางแผนได้นะ
ธุรกิจยังไงคะ
อย่างเช่น สมมุติเราเป็นเจ้าของโรงงาน อยากรู้ว่าควรตั้งราคาสินค้าเท่าไหร่ดี ถึงจะได้กำไรสูงสุด บางทีความสัมพันธ์ระหว่างราคาขายจำนวนที่คนจะซื้อ แล้วก็ต้นทุนเนี่ย มันไม่ได้เป็นเส้นตรงไงครับ บางทีตั้งราคาสูงไป คนก็ซื้อน้อย รายได้ลด ตั้งราคาต่ำไปกำไรต่อชิ้นก็น้อย ซึ่งความสัมพันธ์พวกนี้บางทีมันออกมาเป็นกราฟพาราโบลาคว่ำพอดีเลย
อ๋อ อ๋อ
แล้วจุดยอดสูงสุดของพาราโบลาคว่ำนั่นแหละครับ คือจุดที่บอกว่าต้องตั้งราคาเท่านี้เท่านี้นะ ถึงจะได้กำไรพีคสุดๆ หรืออย่างในตัวอย่างที่ให้มาเรื่องโรงงานแผงโซลาร์เซลล์หรือโรงงานเครื่องวัดอุณหภูมิ ก็ใช้หลักการเดียวกันเลยครับ คือหาจุดยอดของพาราโบลาเพื่อหารายรับสูงสุด
โห เข้าใจเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องคำนวณในกระดาษแล้วจริง
ใช่ครับ หรือแม้แต่เรื่องใกล้ตัวอย่างแบตเตอรี่มือถือ ที่เราเห็นกราฟเปอร์เซ็นต์มันลดลงเรื่อยๆนะครับ บางทีอัตราการลดมันก็ไม่ได้คงที่ตลอดใช่ไหมครับ อาจจะมีช่วงที่ลดเร็วลดช้า ซึ่งถ้าพลอตกราฟออกมา บางช่วงมันก็อาจจะมีลักษณะโค้งๆคล้ายพาราโบลาได้เหมือนกัน แสดงถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่เส้นตรงนั่นเอง
โห ฟังแล้วทึ่งเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อจริง ๆ ว่าไอ้สมการ ax square plus bx plus c เท่ากับ ศูนย์ กับเส้นโค้งรูปถ้วยคว่ำถ้วยหงายเนี่ย มันจะไปแฝงตัวอยู่ในอะไรเยอะแยะรอบตัวเราขนาดนี้ ตั้งแต่ลูกบอลลอยในอากาศ จานดาวเทียม ไปจนถึงการวางแผนธุรกิจเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องเลยครับ หัวใจสำคัญมันคือแบบนี้ครับ คือโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันซับซ้อนกว่าเส้นตรงเยอะครับ อะไรอะไรมันไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือลดลงในอัตราคงที่เสมอไป การที่เราเข้าใจความสัมพันธ์แบบไม่เป็นเส้นตรง หรือ non-linear อย่างพาราโบลาเนี่ย มันเหมือนเราได้เครื่องมือใหม่ๆ มาช่วยมองเห็น ช่วยอธิบาย หรือแม้แต่ช่วยทำนายปรากฏการณ์ต่างๆ รอบตัวเราได้แม่นยำขึ้น เข้าใจมันได้ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ทำให้ฉุกคิดขึ้นมาเลยว่า เอ๊ะ นอกจากพาราโบลาแล้วเนี่ย ไอ้ความสัมพันธ์แบบโค้งๆ หรือแบบซับซ้อนอื่น ๆ ที่มันซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอีกเยอะแยะเนี่ย มันจะมีอะไรอีกบ้างนะ ที่คณิตศาสตร์จะเข้ามาช่วยไขความลับให้เราเข้าใจโลกได้มากขึ้น อืม เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะเนี่ย